คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด พิษณุโลก
พิษณุโลกครับผม
อำเภอ
ชาติตระการ
เราเข้ามาในไร่ ในสวน ทางผ่านของเรา มีทุเรียน บรรยากาศดีมากฮะ
มี เหาะ
มีเงาะ พูดไม่ซัดเลยอะ <laughs> วันนี้คุณแหลมพาผมมาทัวร์ที่นี่นะฮะ
<laughs>
กว่าเราจะเข้ามาได้เราต้องผ่าน เส้นทางแต่ว่าเข้ามาถึงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมครับนี่มันเนินฮะคุณผู้ชมดูด้านโน้นฮะ เห็นไหม
สวยสุดยอดมากเลย
สุดยอดจริงๆ ช่วงหน้าหนาวที่นี่น่าจะอากาศดีนะหนาวไหมที่นี่
หนาวดิหนาวดิ
หนาวนะ น่ามาตั้งแคมป์กันอยู่ที่นี่นะครับ และที่แน่นอนครับผม ไปเก็บเงาะมาเมื่อกี้นะ ตามผมมา <laughs> มา เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะฮะนี่เก็บมาแล้วนะ สดจากต้นนะ นี่ฮะ เดี๋ยว กินดูนะ อร่อยมาก หวานจริงๆเดี๋ยวผมจะไปเก็บ เงาะที่ต้นดีกว่า นี่ในรถกระบะนะเก็บมาจากต้นเดี๋ยวไปที่ต้นเลยดีกว่า คุณผู้ชมครับผมเจอเงาะแล้วเนี่ย ต้นมันเตี้ยมากเลยผมไม่คิดว่ามันจะเตี้ยขนาดนี้อ่ะดูฮะ ที่ผมเข้ามายืนนะ แค่นี้เองอ่ะ แต่ ลูกเต็มไปหมดเลยอ่ะนะ มีลูกมีเต้าเยอะจัง นี่คือ เงาะโอ้โห คุณผู้ชมครับดูฮะนี่คือสุกอยู่บนต้นนะไม่ต้องขึ้นไปให้เมื่อยเลยนะเนี่ยนะ แล้วถ้าเรามองไปทางโน้นนะก็จะมีต้นเงาะเนี่ย หลายต้นเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูซิว่า เด็ดมาจากต้นโอ้โหนี่ เราแกะมากินกันเลย หวานกรอบมาก หวานกรอบจริง ผมไม่เคยเห็นเงาะต้นเล็กๆขนาดนี้ ไม่คิดนะครับว่า มันจะเล็กแล้วมันมีลูก ให้เรากินเลยอ่ะ ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนต้นอ่ะนะ เนี่ยดูดิ แล้วหวานกรอบอร่อยมากนี่ เขียวๆอย่างนี้ผมชอบมากเลย ขอสักหน่อยนะ คุณผู้ชมครับเราเจอชาวสวน อยู่ที่นี่ ต้นนี้สุดยอดกว่าอีก คุณผู้ชมดูสิครับโอ้โห คุณแหลม นี่คือ มันพันธุ์อะไรยังไงทำไมมันเล็กๆฮะ
เงาะป่าอุทยาน ไม่ใช่เงาะโรงเรียนไม่ใช่
โอ้โหไม่ใช่โรงเรียนนะ ผมไม่เคยเห็นมันต้นเตี้ยๆขนาดนี้แล้วมันมีลูก โอ้โห
เพิ่งปลูกได้2 ปี
นี่แหละฮะ
2-3 ปีแหละประมาณว่าเพราะเจ้าของเขาบอกเมื่อกี้ จำไม่ได้
แล้วก็มีลูกเลยนะ
ก็มาเริ่มติดลูกประมาณนี้กิ่งตอนนั่นไม่ใช่ คือพืชที่มาจากกิ่งตอนหรือเนื้อเยื่ออะไรพวกนี้มันจะให้ผลเร็ว ผลผลิตเร็ว
เห็นไหมครับว่า เรานำคุณผู้ชมมา ถึงสวน มากินเงาะ
ดินดีมาก
นี่ครับ ดูนะ ดึบ
ไม่หวานมากถ้าเขียวๆอยู่
ผมต้องทำอย่างเงี้ยเพราะผมดูรายการทีวีมาเขากินเลยเขา เรื่อง
ถ้าลูกแดงจะหวานมาก หวานกี่ไงนี่ไงเนี่ย มาแกนก็ลองเอาลองชิมลูกนี้ น่าจะหวานกว่าลูกเมื่อกี้นะ
แดงๆเลย โอ้โห
ไม่ได้ใช้ยาไม่ได้ใช้อะไรนะเมื่อกี้ถามเขาดู ไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้ใช้อะไรเลย ใช้แต่ปุ๋ยบำรุงธรรมดาไป ไม่มีแมลงไม่มีอะไรเลย
ทำเลดีอากาศดีมาก
นี่
ที่นี่นะครับถ้าท่านขึ้นมาที่นี่ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ให้ติดต่อเลยนะครับเพราะว่า <laughs> ขึ้นมาค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะฮะ ยังมีอีกเยอะครับนี่ ต้นโน้นต้นโน้น โอ้ ด้านบนเนี่ย สุกแดงมาก มาดูลูกที่มันแดงๆอย่างเงี้ยนะ เอาลูกนี้เล็กแต่แดงมาก อันนี้ มันไม่ได้ลูกเล็กนะฮะคุณผู้ชมถ้าคุณคิดว่ามันลูกเล็ก มันใหญ่นะครับเนี่ย การได้มา กินเงาะในสวนเนี่ยมันช่างสุดยอดจริงๆ ต้องบอกว่า ถ้ามีโอกาสฮะผมอยากจะเชิญชวนเข้าไปในสวน แล้วไปหากิน ท่านจะได้บรรยากาศอีกแบบนึง ที่ไม่เหมือนกับที่เราซื้อในตลาดนะฮะ ความสด ความใหม่ ความอร่อย สุดยอดมาก คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับ อันนี้เป็นคนงานของสวนใช่ไหม
หมดจอ เออคุณไงเออใช่ใช่ใช่
แล้วเจ้าของไปไหนครับ
เจ้าของไม่อยู่
เฝ้าบ้านอยู่นะ
เออเลี้ยงหมา
นี่คนงาน
ถ่ายพอแล้วไม่ต้องถ่าย
นี่
เนาะ
เขาเป็นเจ้าของสวนที่นี่นะ นี่สวนนี้นี่ไอ้เงาะเนี่ยมันกี่ปีแล้วเนี่ย
2 ปีได้นี่2 ปี
2 ปีนะครับ โอ้โห
เข้าปีที่สอง
มันหวานกรอบอร่อยมากเลยนะ ไอ้นี่ก็เงาะโรงเรียนไหมเขาเนี่ย
จริงไหม ก็โรงเรียน
นะ
กินยัง
เรียบร้อยนะผมมา
แดงเผือกคนนู้นนะ นั่นน่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือเงาะ ที่ลูกดกมากนะฮะ คือ ดูดิมาทีไรก็ต้องกิน <laughs> แต่ ผมอยากให้คุณผู้ชมมานี่ ในต้นนี้ครับ เป็นเงาะที่เตี้ยมากฮะ แล้วก็ มีลูกแล้ว ดูดิฮะ
ปลูกใหม่ปลูกเมื่อวานนี้ ซื้อต้นป่ามา
ดูสิครับเนี่ย ต้นเตี้ยมาก แต่มีลูกแล้ว คุณผู้ชมครับ
นี่เป็นต้นมันแล้วก็เสียบนี่
นี่ ไอ้ต้นใหญ่นี่คือพันธุ์
นกกระจิบเนี่ย
นกกระจิบ
แล้วก็มาเสียบ
แล้ว นี่คือคุณผู้ชมครับ
ต้นตอทุเรียนป่า
ไอ้นี่คือตอมันเป็นทุเรียนป่า
ใช่
นะฮะ แล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า
ต้นนี้อร่อยที่สุดในสวนนะ
โอ้โห ดูครับ ก็มาเสียบไว้ตรงนี้
สุกยังไอ้ต้นที่อร่อยที่สุด
ในทาง
ยังไม่เก๋เลย
เขาเรียกอะไรฮะ
ปีนี้ติดช้า
เสียบกิ่ง
ช้าไป2 เดือน
หรือว่าอะไรเขาเรียก
เหยียบยอด
เสียบยอด
เออ
นะแล้วทีนี้พอตัวนี้มันติดเราก็ตัดตัวนี้ทิ้งไปแล้วตอนนี้ มันจะกลายเป็น หมอนทอง นะครับ
นกกระจิบเปล่า
มาดู ตัวนี้
นี่นกกระจิบ
นี่นกกระจิบ
เนี่ยมันยังไม่แก่เลย
มีลูกแล้วนะโอ้โหคุณผู้ชมข้างบนน่ะ
ไม่ถ่ายเอา
ดูสิฮะ คุณผู้ชมมองเห็นไหมแต่ว่า มันอาจจะไกลหน่อยนะแต่ไม่มีทุเรียนเต็ม ถ้าจะให้ดีดูตรงนี้ นี่ครับ หยิบถึง ได้สบายมากเลยลูกนี้นะครับ นกกระจิบ เสียดายทุเรียนเนี่ยกินแบบสุกๆไม่ได้วันนี้เพราะว่าต้องตัดลงมา <laughs> คุณผู้ชมครับนี่คือทุเรียน
หมอนอยู่นู่นหมอน
พวงมณีครับ นี่ฮะยังทานไม่ได้นะอยู่บนต้นแต่ว่ามันต้นเตี้ยมาก นะครับด้านบนมันมีลูกเยอะเลย อันนี้อีกสักกี่เดือนกี่วันถึงจะทานได้
อีกประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าๆนะครับถึงจะทานได้ พวงมณีสวนนี้มีทุกพันธุ์เลย <laughs> นกกระจิบหมอนทองพวงมณี
นี่หมอนต้นนี้เนี่ยหมอน
นี่คือหมอนทองทุเรียนพันหมอนทอง ผมมาจับทุเรียน ที่ต้นนะฮะนู่นก็มีอีกนะฮะคุณผู้ชม ลูกนี้ใหญ่มากนะครับ และต้นก็ไม่สูงด้วยอยู่ใกล้ๆมือนะฮะ อีกสักเดือนสองเดือนนะฮะ มาที่นี่ ทุเรียนคงเพียบแน่เลย ผมรออีกหน่อยนะเดี๋ยวมาใหม่ นี่
หวานอาหารปลา
นี่ฮะ
ถ้าหวานอาหารปลามึงอยากดูปลากินอยู่นั่นแหละ
โอ้โห ดูนี่ ทุเรียน ดูสิฮะ ถ้าคุณได้เข้ามาในสวนนะ คุณก็จะชื่นชอบและไม่อยากจะออกไปเลยนะฮะเพราะมัน พื้นที่ตรงนี้ประมาณ100ไร่นะฮะ100ไร่เนี่ยมีผลไม้เยอะมากนะครับ นี่คือ
นี่
ทุเรียนบ้านเอ้ยทุเรียนน้ำ ผมอยากให้ดู
กินเนี่ย
ลูกตอนที่อยู่บนต้นดีกว่า นี่
มันจะเหมือนโยเกิร์ต
มันก็เป็นทุเรียนนะมันมีหนามแต่ คุณผู้ชม
สอง
คุณต้องมาดูตอนนี้ฮะตอนที่มันสุกแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
กินมันอร่อย
เห็นไหม
ถ้าคนชอบแบบ
มันเหมือนน้อยนา มันเหมือนน้อยนาแต่มันไม่ใช่เพราะมันมีหนาม แล้วก็มันเหมือนทุเรียนแต่ก็ไม่ใช่ทุเรียนอีกชิมเลย
อันนี้แดง แต่นี่เป็น
มันออกหวานๆ เปรี้ยวๆ แต่อร่อยนะ คุณผู้ชมครับทุเรียนมันออกมาอย่างนี้ แล้วมันต้องออกมาจากดอกไหม
เอาดอกสิ
แล้วมันเป็นยังไงฮะดอกเป็นพวงลงมาหรือยังไง
ดอกมันจะเหมือนดอกมะเขือมันพวง
แล้วแต่ว่ามันมีติดอยู่ ลูกเดียว
โอ้มันติดลอยๆเลย
อยู่ แต่ยังไงฮะเรา
มันจะหลุด
อ๋อนี่เหรอ
เออทั้งนั้นน่ะ
อันนี้แหละ
ทั้งนั้นน่ะตัดทิ้งมั่งแล้วมั่งมันเยอะเยอะเกิน
คือเราก็ตกแต่ง
ใช่มันเยอะเกิน
ให้เหลือลูกที่สมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อดอกมันลงห้อยลงมาผสมอันนี้คือเราต้องผสมเองไหมครับหรือมันติดของมันเอง
เยอะ เยอะมาก ไม่ ปล่อยธรรมชาติเขาเลย
อ๋อครับ
แมลงผสม
แล้วเราก็ตัดเฉพาะ ให้เหลือต้นที่ไอ้ลูกที่คิดว่ามันจะ สมบูรณ์นะฮะปริมาณมากไปมันก็ไม่ได้อีกต้อง
ใช่ นี่ดีไม่ดีนี่ดูร่วง
เหลือ นี่เห็นไหม
โอ้เมื่อวานลมพัดอยู่นี่นะเห็นไหมหักแล้วแหลม ลมแรงเมื่อวานหัก
นี่โอ้ ดูฮะนี่เราตัดทิ้งไปบ้างหล่นบ้างอะไรบ้างนะครับ
หนอนเข้าดูแล้ว
นี่ฮะ ทุเรียนเนี่ย
หนอนเข้า
ลมพัดนี่หักเลยเห็นไหมคุณผู้ชม
นี่ไงภูเขานี่ไง
นี่ฮะคุณผู้ชม
นี่ภู
นี่จะเริ่มเป็นอ๋อเราจะเห็นเป็นเม็ดแล้วตรงนี้นะ
นี่ภู นี่
ตอนแรกมันก็กลมๆไม่มีอะไรก่อนแล้วก็ออกมาเป็นภูอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ ถูกต้อง
นี่ก็เริ่ม
นี่
แสดงว่าเริ่มมีเนื้อแล้ว
มีละ มีละอย่างงี้ไม่มี
อย่างนี้
เริ่มมีเนื้อละ
อีกสักเดือนหนึ่ง
ได้
สักเดือนหนึ่งนะ
เป็นไง
ทำไมที่ ระยองจันทร์เขาขายกันไปแล้ว แต่ทำไมที่นี่ยังเพิ่งออก
นี่ดูมันหลุดเห็นไหมนี่มันทิ้งเห็นไหม นี่
อ๋อ
ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้วเห็นไหม
ทำไมที่นี่มันเพิ่งออกครับเพราะอะไรหรือว่า
มันออกช้ามันอากาศเย็น
อ๋ออยู่ที่ช่วงอากาศด้วยนะครับ
อากาศมันเย็น
อากาศหนาวอากาศเย็นมันก็เลยออกมาช้า
ใช่ ช้า
ไอ้ลูกนี่หนามคมมากอะ ดูดิ
ระวังนะ
มันคมมากนะ
คม
ที่นี่คุณอาจจะสงสัยว่าเขาน้ำมาจากไหนนะครับเพราะมันอยู่เหมือนบนเขาเนี่ย เจาะบาดาลลงไปครับ50 เมตรประมาณนะก็จะมีน้ำออกมาใช้ได้เลยทั้งสวนเนี่ยนะครับ แต่เนื่องจากที่นี่ใน ช่วงมีอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับก็ไม่ค่อยเปลืองน้ำ
อะไรตัวนี้ ใบไม่เหลือเพื่อนริมรั้วด้วยนะครับผม
เสี่ยงต่อการโดน
เออ
ไม่มี
ต้องถากหนามถากอะไรออกดีๆเพราะว่าเวลาเขามาขโมยเรามันจะไม่แทงตาเขาแทงตาเขาแล้วยุ่งอีกนะเป็นเรื่องอีกอันตรายอีก
อันตราย ฉะนั้นต้องดู
เสียตังค์เลย
เดี๋ยวเขามาเอาโทษกับเราอีก
แลเขาดีๆ
ดูแลเขาดีๆแบบให้มันสะอาดให้มัน
ผมต้องเอาหนามทุเรียนออกไหม ต้องเอาหนามทุเรียนออกให้เขาด้วยไหม
ใช่ใช่
คุณผู้ชมครับและนี่คือ ไร่ที่ยังไม่มีชื่อแต่เราตั้งชื่อให้แล้วนะครับว่าไร่คุณจ๋อนะ <laughs> สวนทุเรียนสวนผลไม้เงาะ มีเยอะเลยทีเดียว
ส้มโอ
นะ
มะขามแปรมะขามแปร
ร้อยกว่าไร่เราเดินกันไม่ทั่วหรอกครับเพราะมันไกลเกินไปแค่นี้เราก็เหนื่อยจะแย่แล้วครับแต่ว่าอากาศไม่ร้อนมากโชคดีนะ
อินทผลัมก็มีเพาะเม็ด
มีเหรอ
อินทผลัมเพาะเม็ด
อยากเป็นชาวสวนนะ
ก็ซื้อที่เลยครับผม
แต่มันร้อนอ่ะ ผมนี่คิดว่า ต้องหาที่ทางแถวนี้สักหน่อยละ
เออ
เขามี100 ไร่ใช่ไหม
ระดับคุณต้อง500 ไร่
ผมต้องข่มต้องเอาชนะให้ได้ อย่างน้อย500 ไร่ขึ้นไปนะครับ ไร่ละเท่าไหร่วันนี้ผมจะได้คำนวณได้
ไร่ละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไร่ละล้านนะ50 ไร่ก็ไม่เยอะนะ
คุณก็เอาเงินให้ผม500
5,000
ล้านเนี่ยผมไปหาซื้อที่ให้50 ไร่
นั่นเลย
<laughs> เดี๋ยวผมไปหาซื้อให้เองไม่เป็นไร
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมไปหาเงินก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะมาจัดการซื้อที่แถวนี้จัดการจาก500 ไร่นะคุณผู้ชมครับ ไปนะตามเราไปเจอกันใหม่ เย้